สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ พบกันเช่นเคยครับ Siva Bike Shop ครับผม วันนี้นะครับก็ จะมารีวิวนะฮะ เข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ นี่ฮะ วนก่อนเลยครับ CBR หกห้าศูนย์ อาร์ ครับ หกห้าศูนย์ อาร์ ครับ แต่งเน้นๆฮะ แต่งเน้นๆครับผม รถมือเดียวนะครับ ป้ายแดงฮะ วนก่อนหนึ่งรอบครับผม นี่ฮะ แต่งเน้นๆครับ คาร์บอน เต็มลำครับผม ทรงทำไมมันสวยจังเลยนะครับ ดูฮะทำไมมันเต็มจังเลยครับ ตัวนี้ จัดทรงนะครับ จัดทรงฮะ CBR พันครับ <laughs> โอ้โห หกห้าศูนย์นะครับ แต่สภาพพันครับผม ดูฮะ เริ่มเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ นี่ฮะ ล้อครับ ล้อทองนะฮะ นี่เบรก Brembo เอ็ม ห้าสิบ ครับผม ขึ้นมาครับ นี่ ทรงด้านหน้าครับ ตัวพันเลยนะครับ นี่ โอ้โห ฮะ แผงคอบนแต่งด้วยนะครับ นี่เต็มจริงๆฮะ กันสะบัดก็มาครับผม นี่ โอ้โห สุดๆครับ ก้าน ก้านเบรกครับ นี่ ก้านเบรก โอ้โห เดี๋ยว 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 ไม่เห็น ไม่เห็น วนมาอย่างนี้ครับ นี่ ก้านเบรกครับ Brembo ครับผม นี่ครับ สิบเก้า อาร์ ซี เอส นะครับ แหม แขวนไว้หน่อยพวงมาลัย ของดี <laughs> นี่ครับ ชิลแต่งครับ นี่ฮะ คาร์บอนครับ คาร์บอนถังฮะ ดูฮะ กิ๊บกิ๊บครับผม นี่ เครื่องครับ ท่อครับ Akrapovic นะฮะ นี่ครับ คาร์บอนแท้นะครับเนี่ย ตัวเนี้ย โอ้โห สุดยอดอะ โคตรแจ๋วอะครับ นี่ฮะ เบรกหลัง Brembo ครับผม สุดยอดฮะ ล้อทอง นี่ครับ ครอบ คาร์บอนนะครับเนี่ย คาร์บอนแท้นะครับ นี่ คาร์บอนแท้หมดเลยนะฮะ โอ้โห คันนี้สุดยอดครับ นี่เบาะ เบาะทำมาด้วยนะครับ นี่ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ ครับ นี่ฮะ จบเลยคันนี้ ได้ไปคือหล่อเลย หล่อเลยครับ ขี่อย่างเดียวฮะ มา ดูเลขไมล์กันหน่อย แสงนะครับ เห็นแต่ผมครับ ผมถอดเสื้อนะครับ อาจจะเห็นนิดนึงขอขออภัยด้วยฮะ ตอนนี้นะครับ มันมองไม่เห็นฮะ เดี๋ยว แสงข้างนอกมันเยอะครับ โทษทีนะฮะ เดี๋ยว บอกเป็นตัวเลขแล้วกันนะครับ ตอนนี้ไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม กิโลครับ พอดีมัน อ่า ตัว ตัวเนี้ยเขาติดฟิล์มมานะครับ ติดฟิล์มแล้ว ปรับแสงน้อยไว้นะครับ ก็เลยมองไม่ค่อยชัดนะครับ จริงๆ ถ้ามองด้วยสายตานี่ ชัดเด๊ะฮะ <laughs> อ่ะ สตาร์ทดูครับผม ฟังเสียงกันหน่อย อ้าวมาแล้วมาแล้ว ครับ โอ้ยเบิ้ลเบิ้ลครับ โอ้โหเสียงดีมากครับ เสียงเพราะมากครับนี่แหละฮะหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบครับ สี่สูบเรียงหวานเจี๊ยบ โอ้โห ไม่เพียงแค่หนึ่งหมื่นหกเองนะครับนี่ทางนี้น่าจะเห็นอยู่อ่าหมื่นหกครับผม สวยงามมากครับคันนี้ฮะ ภูมิใจนำเสนอนะครับโอ้ยลืมโม้ไปอีกนิดนึงนะครับตัวนี้มี quick shift ด้วยนะครับนี่ quick shift ด้วยแล้วก็มี นี่ฮะเป็นปักเท้าแต่งนะครับอืม แจ๋วๆเลยนะครับ ผมก็โม้ไม่ค่อยเก่งนะครับเอาเอาสักสักเล็กน้อยครับ ตัว Honda ฮะ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ ทรงตัวพัน ดับเบิล อาร์ ครับผมมาดู โคตรหล่อโคตรเต็มอ่ะ ยังไงก็ต้องขอฝาก คันนี้ไว้ด้วยอีกหนึ่งคันนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆครับผม